เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปรับไอเทมฟรีกันอีกแล้วนะครับผมนั่นและไอเทมฟรีในคลิปนี้ผมบอกเลยว่าสุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าไอเทมฟรีในคลิปนี้มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมนั่นก็คือ Hovering UFO ชิ้นนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมครับเป็นไอเทมฟรีที่เท่มากๆครับผมตบมือครับผมเพราะว่าของฟรีดีๆแบบนี้ไม่ได้มีให้เรามาเห็นกันบ่อยๆนะครับคุณผู้ชมมาเอาแหละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับกันเลยดีกว่านะครับจะต้องมีเงื่อนไขในการรับนิดนึงนะครับคุณผู้ชมฮะก่อนอื่นเลยครับผมก็ให้คุณผู้ชมทุกคนเข้ามาที่ gaming.amazon.com ตรงนี้นะครับผมหรือว่าจะกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมได้ทำการทิ้งลิงก์นี้เอาไว้ให้ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ยังไม่มีบัญชี Amazon นะครับจะต้องทำการสมัครซะก่อนนะครับ สำหรับใครที่มีบัญชีแล้วก็ล็อกอินได้เลยนะครับผมนะจากนั้นครับผมกด Create Your Amazon Account ตรงนี้ครับมีเงื่อนไขการสมัครนิดนึงครับคุณผู้ชมจะต้องเสียรายเดือนครับเดือนละประมาณ189 บาทนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมนะเอ้าในเมื่อเราเสียรายเดือนแล้วมันฟรีแบบไหนยังไงนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเขามีทดลองใช้ฟรี7วันนะครับคุณผู้ชมครับก็คือว่าให้เราทำการสมัครทดลองใช้ฟรีนะครับกดรับโค้ดเอาโค้ดไปกรอกภายในเกม Roblox เพื่อรับไอเทมฟรีนะครับเราได้รับไอเทมฟรีแล้วก็มากดยกเลิกครับผมคุณผู้ชมก็จะไม่ต้องเสียรายเดือนนั่นเองนะครับนะก็ให้เรากรอกชื่อครับคุณผู้ชมฮะกรอกอีเมลครับ password ยืนยัน password ครับจากนั้นกด create your Amazon account ตรงนี้นะครับและคุณผู้ชมก็จะกรอกอีกประมาณ 2-3 ขั้นตอนนะครับผมไม่ยากนะครับตรงนี้ผมจะไม่สมัครให้ดูกันละกันนะครับเพราะว่าของผมเนี่ยมีบัญชีแล้วนะครับและผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะทำได้นะครับผมนะเด็กไทยเก่งครับคุณผู้ชมทำได้อยู่แล้วนะครับหลายคนอาจจะไปติดตรงขั้นตอนกรอกบัตรเครดิตนะครับทุกวันนี้ก็ไม่ยากเลยครับ True Wallet สามารถขอบัตรเครดิตได้นะครับผมนะถ้าใครงงครับผมสมัครไม่เป็นจริงๆครับผมแปลเป็นภาษาไทยก็แล้วนะครับผมแนะนำนะฮะนี่เลยฮะเปิด YouTube ขึ้นมาครับผมจากนั้นครับเรา search ไปเลยนะครับสอนสมัคร Prime Gaming ครับผม นี่ครับผมมีคลิปเยอะแยะมากมายครับผมมีหลายๆท่านเขาทำไว้แล้วนะครับสำหรับวิธีการสมัคร Prime Gaming นะครับเพื่อรับไอเทมฟรีนะครับของต่างชาติก็มีนะครับคุณผู้ชมชอบแบบไหนยังไงก็เลือกดูเอานะครับผมนะหรือแม้กระทั่งวิธีการยกเลิกครับก็มีครับคุณผู้ชมฮะวิธียกเลิกการเป็นสมาชิก Prime Gaming นะครับนะคุณผู้ชมก็เลือกดูได้เลยนะครับผมสงสัยตรงไหนก็ search ค้นหาเอานะครับ โอเคครับผมพอเราทำการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากนั้นให้เราทำการล็อกอินนะครับคุณผู้ชมครับพอเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับเลื่อนลงมานะครับกด K Now ตรงนี้นะครับผมของผมเนี่ยกดไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะกดรับอีกไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมก็กดรับโค้ดมาเลยนะครับผมจากนั้นกด Copy Code ครับ พอเรากดรับโค้ดมาแล้วนะครับผมจากนั้นให้ทุกคนมาที่หน้าเว็บไซต์ roblox.com/redeem นะครับหรือว่าจะกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมได้ทำการทิ้งลิงก์นี้เอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นให้เราทำการกรอกโค้ดตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมกรอกโค้ดสักครู่หนึ่งนะครับ
A few moments later.
โอเคครับผมพอเรากรอกโค้ดเสร็จแล้วนะครับจากนั้นกด redeem นะครับคุณผู้ชมครับโค้ดตรงนี้คุณผู้ชมไม่ต้องเอาไปกรอกต่อนะมันไม่ได้นะครับผมนะมันได้แค่ครั้งเดียวนะฮะของใครของมันนะครับผมถ้าอยากได้โค้ดตรงนี้ก็ต้องสมัครเอาเองนะครับนะโอเคจากนั้นกดยืนยันครับผมทีนี้เขาให้เลือกของผมเป็นดอกไม้เนาะโอเค เรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราลองไปดูไอเทมของเรากันบ้างดีกว่าครับผมว่าเข้ากระเป๋าแล้วหรือยังครับคุณผู้ชม นี่มาแล้วนะครับผม Hovering UFO นะครับลองใส่ดูซิเป็นไงฮะนี่อย่างเท่เลย ฟลามิงโก้มี UFO ด้วยครับผมต้องเข้าไปใน map นะครับถึงจะเห็นเอฟเฟกต์นะครับโอเคเดี๋ยวผมลองเข้า map ให้ดูก็แล้วกันเนาะ นี่ครับผมคุณผู้ชมครับพอเราเข้ามาใน map แล้วนะครับไอเทม UFO ก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นแสงสีฟ้าปล่อยลงมาแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมปรับกราฟิกแป๊บนึงนะ ปรับสุดไปเลยคุณผู้ชมจะได้เห็นชัดๆแบบนี้เป็นไงเท่ไหมโอ้โหโคตรเท่เลยครับผมนี่เป็นของฟรีที่แบบว่าโคตรสุดอะคุณผู้ชมฮะเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย